ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ LINE ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตเพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น คุณผู้ชมคะ ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ ไม่ใช่นิสัยดัดจริต และไม่ใช่จุดอ่อนที่ต้องกำจัดไปจากชีวิต ตรงกันข้าม ทุกคนควรมีความอ่อนโยนต่อคนใกล้ชิดและผู้อื่น อย่าเขินอายที่จะแสดงความอ่อนโยน เพราะความอ่อนโยนเป็นยาวิเศษที่บำบัดรักษาเยียวยาใจ ฟื้นฟูชีวิตคนได้อย่างอัศจรรย์ เสียงอาจารย์จะคอยเป็นเพื่อนคุณผู้ชม ในยามขับรถหรือทำงานบ้าน งานอดิเรก หรือในช่วงก่อนนอน ก็จะมีอาจารย์เป็นเพื่อน คอยปลอบใจให้กำลังใจ เสียงอาจารย์จะกล่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะหลับในคืนนี้นะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายนค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ และไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนมกราคม ปี 2565 ของชาวราศีพฤษภได้แก่ The Hermit, Temperance, Ten of Swords, Ten of Chalices, Four of Chalices, Ace of Chalices, Nine of Chalices, Nine of Pentacles, Seven of Chalices, Three of Chalices and Three of Pentacles เอาละชาวราศีพฤษภมาฟังความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภเรื่องมีอยู่ว่า ในช่วงนี้เป็นเรื่องราวของชาวราศีพฤษภบางคน มีทัศนคติมุมมองต่อความรักความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับคนรักว่าหมดช่วงโปรโมชั่นแล้วนะ นับจากนี้ไปเรามาอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงกันเถอะ เมื่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง ควรตระหนักถึงคำพูดที่ว่ารักอย่างเดียวกินไม่ได้ โดยฝ่ายหญิงไม่ควรมองความรักเป็นแบบเทพนิยาย คนรักไม่ใช่เจ้าชายขี่ม้าขาว และไม่ใช่ผู้วิเศษ เขาเสกทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณไม่ได้ค่ะ หากแต่ควรมองคนรักว่าเขาเป็นเพียงแค่ผู้ชายคนหนึ่ง เขาเป็นเพียงแค่ปุถุชนทั่วไป วันๆทำงานทั้งหนักและเหนื่อย สายตัวแทบขาด อย่าได้เอาความรักเป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องต่อรอง กดดันให้คนรักหานั่นหานี่ให้ ทำนั่นทำนี่ให้ ถ้าทำให้ไม่ได้ แสดงว่าไม่รักกัน ถ้าคนรักไม่มีศักยภาพมากพอ จะหานั่นหานี่ให้ตามที่คุณเรียกร้อง อย่าไปดูถูกเขา อย่าไปกดดัน ความสัมพันธ์บนโลกแห่งความเป็นจริงก็คือ ฝ่ายหญิงควรมีความพร้อม ที่จะเป็นเพื่อนคู่คิด มิตรคู่บ้าน ต่อให้มีเงินก็ต้องรู้จักใช้ รู้จักประหยัดมัธยัสถ์ และรู้จักการวางแผนชีวิตด้วย ช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันเก็บหอมรอมริบ ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างฐานะ และสร้างครอบครัว ส่วนฝ่ายชายไม่ควรมองผู้หญิงเป็นทาสอารมณ์ ผู้หญิงไม่ใช่ทาสในเรือนเบี้ยของคุณ อย่ากดขี่ข่มเหงเขา อย่าถืออำนาจบาตรใหญ่ควบคุมชีวิตเขา ให้เขาต้องมารองรับพฤติกรรม dark side ด้านมืดของคุณ หากแต่คุณต้องเป็นผู้ปกป้อง คอยดูแลให้ความรักความอบอุ่น และต้องให้เกียรติเขาด้วย หากชาวราศีพฤษภตระหนักถึงความรักความสัมพันธ์บนโลกแห่งความเป็นจริง แน่นอนวันนี้คุณจะมองคนรักเชิงลึก มองให้เห็นถึงพฤติกรรม dark side ด้านมืดของกันและกัน คุณเป็นอย่างไร เขาเป็นอย่างไร ถ้าวันนี้ระหว่างชาวราศีพฤษภและคนรักได้เห็นตัวตนธาตุแท้ของกันและกันแล้ว วันนี้ต้องมานั่งคิดพิจารณาแล้วว่าพฤติกรรม dark side ด้านมืดนี้ มันเป็นอุปสรรคปัญหาในความรัก จะแก้ไขอย่างไร จะขจัดมันออกไปได้อย่างไร ก่อนหน้านี้คุณเคยวาดฝันไว้ คนนี้นี่แหละคือรักแท้ของคุณ อยากจะอยู่ร่วมกันตราบนานเท่านาน สร้างครอบครัว อยู่กันอย่างมีความสุขและเป็นปึกแผ่น แต่วันนี้ปรากฏว่าความเป็นตัวตนธาตุแท้ของคนรักสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณ จึงทำให้คุณฝันสลายเลยค่ะ และคุณไม่มั่นใจเลยว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขก่อร่างสร้างครอบครัวกันได้ไหม ถ้าคนรักไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ไม่เลิกพฤติกรรม dark side ด้านมืดนั้น เราคงอยู่ร่วมกันไม่ได้ คืนคุณอยู่กับเขาก็เหมือนพาตัวเองดำดิ่งลงเหว ดังนั้นชาวราศีพฤษภตระหนักว่าคุณต้องแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆ เมื่อคุณคิดอย่างนี้ส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่า สมมติว่าคุณเพิกเฉยและทนไปก่อน ไม่หยิบยกเอาปัญหามาพูด ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แต่คุณตระหนักว่าไหนๆก็ไหนๆ ถ้าจะจริงจังกับความรักครั้งนี้ ถ้าคิดว่าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เราควรที่จะเคลียร์ให้เข้าใจกันตั้งแต่ตอนนี้ แน่นอนว่าราศีพฤษภตระหนักถึงคำพูดที่ว่ารักอย่างเดียวกินไม่ได้ คืนหลับหูหลับตาและอดทน กับพฤติกรรมดักไซด้านมืดของคนรัก ในวันข้างหน้าคุณแย่แน่ๆ และไม่มีใครช่วยคุณได้ ฉะนั้นอย่าถือเอาความรักเป็นที่ตั้งเลย ควรจะชวนให้คนรักมองดู ความรักความสัมพันธ์บนโลกแห่งความเป็นจริงดีกว่า เราจะต้องอยู่ด้วยกัน บนโลกแห่งความเป็นจริง เขาเป็นอย่างไร คุณเป็นอย่างไร เรามาตีแผ่กันเลยดีกว่า คนรักต้องใจกว้าง ยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากคุณ สิ่งใดไม่ดี คนรักต้องยอมปรับปรุงแก้ไข ฉะนั้นชาวราศีพฤษภคุณมองความรักความสัมพันธ์บนโลกแห่งความเป็นจริง สิ่งใดที่คนรักทำไม่ถูกไม่ควร คุณจะท้วงติงเขา และเวลาที่คุณท้วงติงเขา เขาก็ไม่พอใจ เขาคิดว่าคุณน่ะเป็นมาร ชอบพูดจาขัดใจเขา ทำไมต้องทำตัว คอยจ้องจับผิดกันอยู่ได้ อยู่กันดีๆไม่ชอบ ไม่ทำเป็นเอาหูไปนาเอาตาไปไร่บ้าง ถ้าซีเรียสแบบนี้จะทำให้ความสัมพันธ์สะดุด และอยู่ร่วมกันลำบากมากขึ้น มันจะรู้สึกอึดอัดใจกัน และผ่านให้ไม่อยากจะอยู่ด้วยกัน เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ ไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ราศีพฤษภบางคนเริ่มจะเห็นสัจธรรมแล้วว่า การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนั้นมันไม่ง่ายเลย อันเนื่องมาจากว่าพวกเรามาจากร้อยพ่อพันแม่ ทุกทุกคนมาจากพื้นฐาน การเลี้ยงดูของครอบครัวที่แตกต่างกัน และเติบโตมาจากพื้นฐานสังคมและสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันอีกด้วย ทั้งพื้นฐานการเลี้ยงดูของครอบครัว และพื้นฐานสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เติบโตมา มันหล่อหลอมให้แต่ละคนมีอุปนิสัยใจคอ มีความเป็นตัวตนท่าแท้ รวมถึงมีพฤติกรรมดักไซด้านมืดแตกต่างกันไป วันนี้คุณมีความรักกับคนคนนี้ ความรักพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนคุณเริ่มที่จะจริงจัง สถานะความสัมพันธ์ถึงขั้นแต่งงานแล้ว อยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว เมื่อคุณใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ต่างก็ได้เห็นพฤติกรรม dark side ด้านมืดของกันและกัน ที่เราเรียกว่าลายออกนั่นเองค่ะ ได้รู้แล้วว่าคุณเป็นแบบไหน เขาเป็นแบบไหน ได้รู้เช่นเห็นชาติกันแล้วว่าเขาเป็นแบบไหน คุณเป็นแบบไหน ราศีพฤษภบางคน หวนคิดถึงชีวิตโสด เมื่อครั้งที่คุณมีชีวิตโสด อยากทำอะไรก็ได้ทำ ไม่มีใครมาก้าวก่ายชีวิตคุณ แต่เพียงแค่ต้องทนความเหงาให้ได้ วันนั้นที่คุณมีชีวิตโสด คุณทนความเหงาไม่ได้ อยากมีเพื่อนร่วมทางและวาดฝันไว้ว่า ถ้าได้คนที่เหมือนคุณมาร่วมทาง ชีวิตนี้คงมีความสุข ปรากฏว่าวันนี้ชะตาชีวิตนำพาให้คุณมาเจอคนที่มีความคิด มีทัศนคติมุมมอง แตกต่างจากคุณสุดขั้ว เหมือนคุณกับเขามาจากดาวกันคนละดวง แล้วจะอยู่ร่วมกันได้ยังไง ซ้ำร้ายถ้าชาวราศีพฤษภบางคน เจอคนรักที่เป็นตัวหักล้าง เขามีความคิดต่างจากคุณสุดขั้ว ทั้งสองคนปรับตัวเข้าหากันไม่ได้ จูนหากันไม่เจอ ฉะนั้นจึงทำให้คุณลังเลใจว่ารักครั้งนี้และคนคนนี้ เขาใช่รักแท้ของคุณไหม หรือว่าคุณมโนไปเอง ทุกวันนี้เขาเถียงคุณคอเป็นเอ็น เขาถือว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นี้มันถูกต้องแล้ว ไม่เห็นจะต้องเปลี่ยนอะไร ถ้าชาวราศีพฤษภคนใดเจอแบบนี้ กลับไปอยู่เป็นโสดเหมือนเดิมดีไหม จะได้ไม่ต้องมาลำบากใจเหมือนอย่างทุกวันนี้ สุดท้ายชาวราศีพฤษภคะ ถ้าวันนี้คุณยังไม่ต้องการร้างลาเลิกรา ก็คงจะต้องเจรจาต่อรองกันสักตั้งหนึ่งนะคะ คุณก็เพียรพยายามที่จะปรับความเข้าใจกับคนรัก บางครั้งก็ดูเหมือนว่าเขาจะโอนอ่อน เห็นดีเห็นงามไปกับคุณ แต่สักพักหนึ่งคนรักก็กลับไปอยู่ในโหมดเดิมของเขา ก็แน่นอนล่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้อาจารย์ก็บอกว่าพฤติกรรมดักไซด์ด้านมืด จริงๆแล้วมันก็คือสันดานนั่นแหละ ความคุ้นเคยที่ทำมาตั้งแต่เด็ก มันฝังรากหรือคงเปลี่ยนกันไม่ได้ง่ายๆ ถ้าคุณยังต้องการคบกับเขาต่อไป ความสัมพันธ์ก็ตกอยู่ในสภาพ เตือนกันไป ซ้อนกันไป และเถียงกันไปค่ะ เหนื่อยใช่ไหมคะ ชาวราศีพฤษภ เอาล่ะ เรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีพฤษภว่า อาจารย์ก็ลุ้นไปกับชาวราศีพฤษภด้วย คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีพฤษภ Finances and Career ถ้าในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภตระหนักถึงการดำรงคงอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง ในที่สุดแล้วชีวิตของคนเราจะต้องคำนึงถึงอาชีพการงานและการเงินเป็นสิ่งสำคัญถ้าราศีพฤษภคนใดมีปัญหากับคนรักในเรื่องการเงิน ยังปรับความเข้าใจกันไม่ได้ ก็ขอให้คุณกลับมาถามใจตัวเองว่าคุณจะเลือกเอาอันไหน ระหว่างอาชีพการงาน การเงิน และความรัก ลองใคร่ครวญคิดพิจารณาดูนะคะ อะไรเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตของคุณในช่วงนี้ มุ่งมั่นทำทีละอย่างให้ประสบความสำเร็จแล้วชีวิตคุณจะมั่นคงค่ะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรในเดือนหน้า อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีพฤษภในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ